สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทางซูแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมครับก็หยิบมาสามคู่เหมือนเดิมนะเอามาฝากกันสำหรับหน้าทาง YouTube กันเหมือนเดิมครับก่อนอื่นครับนะก็ดูผลงานเมื่อคืนครับในกลุ่ม วี พี ก่อนครับในกลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับนะก็ให้ตัวเต็ง วี พี ไปหนึ่งคู่ครับก็เป็นคู่ที่ทางกุนซือแมวครับนะหยิบมาจากนั่งทาง YouTube ครับก็เป็นด้านของนอตจูแลนด์ครับนะพบกันทางด้านของปาติซานเบลเกตครับคู่นี้ครับนะทางซูแมวครับก็ให้ต่อไปที่เจ้าบ้านนะอย่างนอตจูแลนด์ครับที่ราคาที่หนึ่งลูกครับจบเก้าสิบนาทีครับนะทางนอตจูแลนด์ครับก็สามารถเอาชนะได้ที่ห้าประตูต่อศูนย์นะคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับก็ต้องขอแสดงความดีครับนะกับสมาชิกในกลุ่ม วี พี กันด้วยครับตัวเต็งเราครับก็แตกละเอียดไปแล้วครับนะก็บวกกันต่อเนื่องครับถึงสี่วันติดต่อแล้วครับส่วนทางด้านของ เอฟ ซี นั่งทาง YouTube ครับนะก็ต้องขอแสดงความดีกันด้วยครับถ้าใครได้ตามทางกุนซือแมวครับเมื่อวานสามคู่ครับก็เข้าวินไปสองคู่นะก็เสียไปคู่เดียวเท่านั้นครับก็ต้องขอแสดงความดีครับกับ เอฟ ซี นั่งทาง YouTube กันด้วยนะครับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกันครับนะหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวทางซูแมวครับตอนนี้ในกลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะแต่การเข้าครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี กันเลยครับขอย้ำครับแค่ไลน์เท่านั้นนะก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี กันเลยครับทางซูแมวครับไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับในกลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง วี พี ให้ทุกวันครับตัวเต็ง วี พี ของทางซูแมวครับนะก็จะหยิบมาจากนั่งทาง YouTube ครับ หนึ่งถึงสอง คู่นะก็จะคัดแต่คู่ที่มั่นใจที่สุดครับแล้วก็จะทำเป็นบิน วี พี ครับแจกจ่ายให้สำหรับสมาชิกหน้าช่องทางไลน์เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของตัวบอลสดนะครับนะตัวบอลสดก็จะรันกันทั้งวันครับแล้วก็จะมีทางด้านของลิสกอร์สูงแรกบวกสูงเต็มด้วยครับอย่างต่ำครับนะทางซูแมวครับก็จะคัดสวยๆไว้ให้นะ สิบถึงสิบห้า คู่เป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับนะก็เป็นด้านของตัวสเต็ปครับอย่างต่ำครับนะทางซูแมวครับก็จะคัดสวยๆไว้ให้ครับ สองถึงสาม ชุดเป็นประจำทุกวันนะสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี ทางซูแมวครับเดี๋ยวทางซูแมวครับก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้ครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะทางซูแมวปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยครับก็เป็นด้านของ แอด ซี ที แปดแปดเก้าเก้านะครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้าครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยนะหรือใครสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางซูแมวก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อไปนะครับ มาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันนะครับนะก็เป็นด้านของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นด้านของเชลซีครับนะเตรียมเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับต้อนรับการเยือนน้องใหม่อย่างลูตันทาวน์ครับคู่นี้ครับนะก็จะทำการแข่งขันกันในช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมดสองครั้งนะครับก็เป็นด้านของเชลซีครับที่สามารถเอาชนะได้ทั้งสองครั้งครับและล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะก็เป็นด้านของบอลถ้วยครับเป็นบอล เอฟ เอ ครับครับก็เป็นวันที่สามเดือนสามนะในปีสองพันยี่สิบสองครับก็เป็นด้านของเชลซีครับที่สามารถบุกมาชนะได้ที่สามประตูต่อสองนะครับมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็หลายทางเจ้าบ้านครับอย่างเชลซีครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้หนึ่งครั้งเสมอไปสามครั้งครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับ สามครั้งที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นทางด้านของบอลรายการกระชับมิตรสองนัดครับก็มีเสมอทางนิวคาสเซิลนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เสมอทางด้านของดอร์ทมุนด์นะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและอีกหนึ่งนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกของเดนครับที่พวกเขาเปิดบ้านเสมอทางลิเวอร์พูลนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนหนึ่งนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรครับที่พวกเขาชนะทางด้านของฟูลแลมนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับและหนึ่งนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของพวกเขาครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเดนนะที่พวกเขาบุกมาแพ้ทางเวสต์แฮมมาครับที่สามประตูต่อหนึ่งนะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสองครั้งครับเสียไปสองครั้งก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะ นะครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับนะของทางเชลซีกันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับเขาก็เป็นการเสมอไปสามนัดนะครับนะก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดของเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองนะที่เขาเปิดบ้านเสมอทางลิเวอร์พูลไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านนะครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสองครั้งครับแล้วก็เสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับนะของทางเชลซีครับยังดูดุ้มๆดอนอยู่ครับส่วนในการลงทุนของพวกเราครับก็ยังดู ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างลูตันทาวน์ครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้หนึ่งครั้งครับแพ้ไปสองครั้งแล้วก็เสมอไปสองครั้งด้วยกันครับสองครั้งที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรทั้งสองนัดครับก็มีเสมอทางด้านของเวลลิงยูไนเต็ดนะครับนะที่สองประตูต่อสองครับแล้วก็บุกไปเสมอทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับนะที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนหนึ่งนัดที่เขาชนะครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรครับที่เขาบุกชนะทางโบคุมได้นะที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนสองนัดที่เขาแพ้ครับนะก็มีทางด้านของกระชับมิตรหนึ่งนัดนะครับที่เขาบุกไปแพ้ทางโบคุมมาที่สองหนึ่งครับและอีกหนึ่งนัดที่เขาแพ้ครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของเขาครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองนะที่เขาบุกไปแพ้ทางไบรตันมาถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งครั้งครับเสียไปสองครั้งก็เจ๊าไปสองครั้งด้วยกันนะนะครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนนะครับนะของทางลูตันทาวน์กันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับก็เป็นด้านของเกมลีกตัวเองนะที่พวกเขาบุกไปแพ้ทางไบรตันนะครับที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยนะเป็นการเสียไปสองนัดครับแล้วก็เจ้าไปนัดหนึ่งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับหน้าของทางลูตันทาวน์ครับยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในชั่วโมงนี้ครับก็ย่ำแย่มากเลยนะมาครับแล้วก็ดูด้านของอันดับตารางคะแนนกันบ้างครับตอนนี้ทางเชลซีครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่สิบสี่ครับนะแข่งไปให้หมดสองนัดครับเป็นการเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้มาหนึ่งนัดครับได้มาสองประตูครับนะเสียไปสี่ประตูมีหนึ่งคะแนนครับส่วนด้านของลูตันทาวน์ครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับแข่งไปหนึ่งนัดครับแพ้หนึ่งนัดครับได้หนึ่งประตูเสียไปสี่ประตูครับมีศูนย์คะแนนนะมาครับแล้วก็ไปดูด้านของความพร้อมครับนะของทั้งสองทีมกันบ้างครับก็ไล่ทางบ้านของเชลซีครับวันนี้พวกเขาครับก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับหลักๆนะครับนะก็เป็นด้านของคริสโตเฟอร์เอ็นคุยคูครับกับลิเจมส์นะครับส่วนด้านของลูตันทาวน์ครับพวกเขามีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึงสี่คนครับตกหลักนะครับนะก็เป็นด้านของลิสเบิร์ครับนะกับจอร์แดนคาร์ครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นของทั้งสองทีมนะครับนะที่คาดว่าจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเชลซีครับวันนี้ให้โค้ชอย่างโปเชตติโน่ครับเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง ครับคือสามตัวครับนะเป็นด้านของซานเชสครับส่วนด้านของแบ็กโฟนี่ครับนะทางแบ็กซ้ายครับนะเป็นด้านของชีเวลครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของกัสโตนะครับนะคู่สแบ็กวันนี้ครับนะเป็นด้านของเตียโกซิวาครับจับคู่กับโควิลครับส่วนแดนกลางสองตัวครับนะก็เป็นด้านของไกเชโดครับจับคู่กับเฟร์นันเดสนะส่วนสามตัวลุกวันนี้ครับก็มีทางด้านของมูดิกครับมีกาลาเกอร์นะอีกคนก็เป็นทางด้านของลาฮิมสเตอร์ลิงครับส่วนกองหน้าตัวเป้าวันนี้ครับน่าจะใช้ทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันครับกองหน้าตัวเก่งของทีมคอยล่าไข่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของลูตันทาวน์ครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างล็อบเฮดเวิร์ดนะครับนะเตรียมจัดระบบเอาแบบ สาม ห้า สอง ครับผู้สาตัวครับนะจะเป็นทางด้านของคามินสกี้ครับเซนเตอร์แบ็กสามตัวนี้ครับนะมีทางด้านของแอนเดอร์เซนครับมีทางด้านของล็อกเยอร์อีกคนก็เป็นด้านของเบลครับส่วนแดนกลางห้าตัวนี้ครับนะทางขวาสุดครับเป็นด้านของคาโบเล่ครับทางซ้ายสุดนะครับนะเป็นด้านของใจครับแดนกลางสามตัวครับนะก็มีทางด้านของเอมบาซูครับมีทางด้านของนากับบะครับอีกคนก็เป็นด้านของซองนะส่วนสองกองหน้าวันนี้ครับนะจะเป็นทางด้านของอเดบาโยครับจับคู่กับมอริสนะครับก็เป็นสองหน้าตัวเก่งของทีมนะคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะก็เป็นด้านของเชลซีครับเปิดมาต่อที่ลูกครึ่งครบสองครับราคาไหลลงหน้าครับอาจจะไหลถึงสองลูกด้วยกันครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่สามลูกครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ เท่าครับราคาสองครับนะก็ให้ทางลูตันทาวน์ชนะครับอยู่ที่สิบสองเท่านะก็ต้องบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับนะโอกาสที่ทางเชลซีจะชนะครับสูงกว่าสิบเท่าด้วยกันเลยนะ วันนี้ครับนะทางเชลซีครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนทางด้านของผลงานของทั้งสองทีมครับนะผมดูว่าครับทางเชลซีนะครับจะค่อนข้างดูดีกว่านะส่วนในการลงทุนครับผมก็ยังมองว่าเชลซีดูดีกว่านะครับต้องบอกว่าทางลูตันทาวน์ครับนะผลงานเกมเยือนของเขาไม่ค่อยดีครับเพราะในสามนัดหลังสุดของพวกเขานะเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับก็แพ้ไปถึงสองนัดด้วยกันครับแถมในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะพวกเขาไม่สามารถทำเงินได้เลยครับเป็นการเสียไปสองนัดแล้วก็เจ้าไปนัดหนึ่งด้วยกันนะต่างจากเชลซีครับที่พวกเขามีผลงานเกมในบ้านนะครับนะในสามนัดหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยนะเป็นการเสมอไปถึงสามนัดด้วยกันครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดนะครับนะก็สามารถทำเงินได้ถึงสองครั้งจากสามเกมครับเสียเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะแล้วก็บวกกับทางด้าน head to head นะครับนะที่พบกันนะครับในสองครั้งหลังสุดนะครับนะต้องบอกว่าทางเชลซีครับพวกเขาไม่เคยแพ้ทางลูตันทาวน์เลยครับนะเจอกันในสองครั้งหลังสุดทางเชลซีก็สามารถเอาชนะได้ถึงสองนัดติดต่อครับที่พบกันนะและอย่างครับนะที่น่าสนใจครับนะคือเรื่องของเรทราคาครับต้องบอกว่าทางเชลซีครับนะพวกเขาเปิดมาต่อค่อนข้างสูงเลยครับที่ลูกครึ่งครบสองเลยนะทั้งๆที่ผลงานในสองนัดหลังสุดนะครับนะเกมลีกของเองครับพวกเขายังหาชนะไม่เจอครับเป็นการเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปนัดหนึ่งด้วยกันครับแถมนัดล่าสุดนะครับนะพวกเขาก็แพ้ทางเวสต์แฮมถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยนะดูแล้วครับนะราคาค่อนข้างแปลกมากครับนะทางเชลซีไม่น่าต่อสูงขนาดนี้ครับแถมทางด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับนะทางเว็บครับก็โอให้ทางเชลซีชนะครับสูงกว่าสิบเท่าด้วยกันครับดูแล้วครับนะราคาค่อนข้างแปลกมันมีครับนะทางเว็บอวยให้แบบนี้ครับวันนี้ขอกัดฟันครับต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีครับที่ราคาที่ลูกครึ่งครบสองครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองกันนะครับนะก็เป็นด้านของบอลเยอรมันครับเป็นด้านของบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะระหว่าง rb ไลป์ซิกครับเตรียมเปิดสนามเรดบูลอารีนาครับต้อนรับการมาเยือนสตุ๊ตการ์ตครับคู่นี้ครับนะจะทำการเตะกันช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งของบ้านเรานะครับ มาครับเราก็ดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนนะคู่นี้ครับเจอกันสิบครั้งหลังสุดทุกรายการครับทางไลป์ซิกครับเอาชนะได้ที่สองครั้งครับแล้วก็เสมอกันมาที่สองครั้งนะนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนหนึ่งนะก็เป็นทางด้านของ rb ไลป์ซิกครับที่เปิดบ้านชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะมาครับเราก็ดูด้านของผลงานครับด้านของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่าง rb ไลป์ซิกครับผลงานของเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองครั้งครับแพ้ไปสองครั้งก็เสมอมาหนึ่งครั้งด้วยกันครับหนึ่งครั้งที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรครับที่เขาเสมอทางด้านของเวเดอร์เบรเมนไปนะที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนสองนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของบอลกระชับมิตรหนึ่งนัดครับที่เขาเปิดบ้านชนะทางลาสพามาสไปนะที่สามประตูต่อศูนย์ครับและอีกหนึ่งนัดนะครับนะก็เป็นด้านของบอลถ้วยของเยอรมันครับรอบชิงชนะเลิศแล้วครับที่เขาบุกไปชนะทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกได้นะที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านสองนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็มีทางด้านของบอลรายการกระชับมิตรหนึ่งนัดครับที่เขาแพ้ให้ทางด้านของอิปสวิชนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและอีกหนึ่งนัดที่แพ้ครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกของเองครับก็เป็นนัดล่าสุดนะที่เขาบุกไปแพ้ทางเลเวอร์คูเซ่นมาครับที่สามประตูต่อสองนะครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับพวกเขาสามารถทำเงินได้สองครั้งครับเสียไปหนึ่งครั้งแล้วก็เจ๊าไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะมาครับเราก็มาดูทางด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับนะของทาง rb ไลป์ซิกกันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาไม่เคยแพ้ใครนะในการเก็บชัยได้ถึงห้านัดติดต่อครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรนะที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางลาสพามาได้ครับที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสองครั้งครับก็เสียเพียงครั้งเดียวด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับหน้าของทาง rb ไลป์ซิกครับค่อนข้างดูดีอยู่ครับส่วนในการลงทุนของเขาครับในชั่วโมงนี้ครับยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะมาครับแล้วก็ดูทางด้านของผลงานครับของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างสตุ๊ตการ์ทครับผลงานของเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สี่ครั้งครับแล้วก็แพ้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับหนึ่งครั้งที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรครับที่พวกเขาแพ้ทางมิชินกันบัตไปนะที่ห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนสี่นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของบอลรายการกระชับมิตรสองนัดครับก็มีชนะทางด้านของหนึ่งแปดหกศูนย์มินิกนะครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ชนะทางด้านของเชฟฟิลด์นะที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสองนัดที่ชนะครับนะก็มีทางด้านของบอลถ้วยหนึ่งนัดครับที่เขาบุกชนะทางบาริงเก้มาได้นะที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อีกหนึ่งนัดที่ชนะครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของเขาครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองนะที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางโบคุมได้ครับที่ห้าประตูต่อศูนย์ครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับแล้วก็เสียไปสองครั้งด้วยกันนะมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนของทางสตุ๊ตการ์ทกันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดนะครับนะพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ถึงสี่ครั้งครับแล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะนัดล่าสุดของพวกเขาครับที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับก็เป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรครับที่เขาบุกไปชนะทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ครับที่สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสองครั้งครับแล้วก็เจ้าไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับหน้าของทางสตุ๊ตการ์ทครับค่อนข้างดูดีอยู่ครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในชั่วโมงนี้ครับก็ถือว่าไว้ใจได้เลยนะ มาครับแล้วก็ดูด้านของอันดับตารางคะแนนกันบ้างครับตอนนี้ทางเจ้าบ้านอย่าง rb ไลป์ซิกครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับนะแข่งไปหนึ่งนัดครับแพ้ไปหนึ่งนัดครับได้มาสองประตูเสียไปสามประตูครับมีศูนย์คะแนนนะครับส่วนทางด้านของสตุ๊ตการ์ดนะครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับนะแข่งไปหนึ่งนัดครับชนะหนึ่งนัดครับได้มาห้าประตูครับเสียศูนย์ประตูมีสามคะแนนนะครับมาครับแล้วก็ดูด้านของความพร้อมครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับและทางเจ้าบ้านครับอย่าง rb ไลป์ซิกครับวันนี้พวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึงสี่คนครับหลักๆนะครับนะก็เป็นด้านของปีเตอร์กูลาชีครับนะที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านของสตุ๊ตการ์ดครับนะพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึงห้าคนครับหลักๆนะครับนะก็เป็นด้านของโทมัสกัดดานารัตนะครับกับนิโคลัสนาเตนะสองตัวหลักของทีมครับที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นนะครับนะของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างไลป์ซิกครับวันนี้ให้โค้ชอย่างมาโก้โรสครับเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นด้านของบาร์วิดครับส่วนทางด้านของ back four นี่ครับนะทางแบ็กซ้ายครับนะเป็นด้านของรามครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของเฮสลิสนะครับคู่สแบ็กวันนี้ครับนะเป็นด้านของออบานครับจับคู่กับซีมากันครับส่วนด้านแดนกลางสองตัวนี้ครับนะจะเป็นด้านของคิวินกัมเพอร์นะครับนะจับคู่กับสลาเกอร์ครับส่วนสามตัวรุกวันนี้ครับนะก็มีทางด้านของติโมแวนเนอร์ครับมีทางด้านของโอโมนะอีกคนก็เป็นด้านของไซมอนครับส่วนด้านหน้าตัวเป้านี้ครับนะจะใช้ทางด้านของโลอิสโอเพนด้าครับนะกองหน้าเก่งทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของสตุ๊ตการ์ดครับวันนี้ให้โค้ชอย่างเซบาสเตียนออเนสครับเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของนูเบลครับส่วนด้านของ back four นี่ครับนะทางแบ็คขวาครับเป็นด้านของสเตนเซนครับทางแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของอีโตะนะคู่เซตแบ็กวันนี้ครับนะเป็นทางด้านของซากาโดครับจับคู่กับแอนตันครับส่วนในกลางสองตัวครับนะเป็นด้านของมิลล็อกครับจับคู่กับคาราเซอร์ครับส่วนสามตัวรุกนี้ครับนะมีทางด้านของวูยองจองครับมีทางด้านของมัมปาครับอีกคนเป็นด้านของฟูลิสนะครับนะส่วนของหน้าตัวเป้าครับจะใช้ทางด้านของกิลาซี่ครับกองหน้าตัวเก่งทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะก็เป็นทางด้านของไลซิกครับเปิดมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาไหลลงหน้าอาจจะไหลลงอยู่ที่หนึ่งลูกครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่สามลูกครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า เท่าครับราคาสองครับนะก็ให้ทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ หกจุดสองแปด เท่าครับก็ต้องบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมานะทางเว็บก็มองว่าครับทาง rb ไลป์ซิกครับพวกเขามีโอกาสที่จะชนะนะสูงเกือบห้าเท่าด้วยกันเลยครับวันนี้ครับนะก็เป็นนัดที่สองของทั้งคู่ครับนะเกมในลีกครับวันนี้ทาง rb ไลป์ซิกครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนทางด้านผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับนะผมจะดูว่าทางสตุ๊ตการ์ดครับพวกเขาค่อนข้างดูดีกว่าครับส่วนในการลงทุนนะครับนะผมก็มองว่าทางสตุ๊ตการ์ดครับพวกเขาค่อนข้างดูดีกว่าทาง rb ไลป์ซิกนะแต่ว่านะครับนะที่น่าสนใจครับคือ head to head ของทั้งคู่ที่พบกันนะต้องบอกว่าในสิบครั้งหลังสุดครับทาง rb ไลป์ซิกครับพวกเขาไม่เคยแพ้ทางสตุ๊ตการ์ดเลยนะในการเก็บชัยได้ถึงแปดครั้งครับแล้วก็เสมอกันมาที่สองครั้งครับแถมในห้าครั้งหลังสุดที่พบกันครับทาง rb ไลป์ซิกพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งจากห้าเกมนะครับดูแล้วครับนะทรงบอลค่อนข้างแพ้ทางแบบนี้ครับวันนี้ขอต่อไปทางด้านเจ้าบ้านครับอย่าง rb ไลป์ซิกครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟานทง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามกันนะครับนะก็บินมาที่สเปนครับก็เป็นด้านของบอลลาลีกาสเปนนะก็เป็นด้านของเซลตาบิโก้ครับเตะเปิดสนามบาไลดอสครับต้อนรับการมาเยือนเรอัลมาดริดครับคู่นี้ครับนะจะทำการเตะกันช่วงเวลาตีสองครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้ครับเคยเจอกันมาสิบครั้งหลังสุดนะครับนะก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับเอาชนะได้ถึงเก้าครั้งครับแล้วก็เสมอกันมาที่หนึ่งครั้งนะนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนสี่ที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะได้ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างเซลตาวีโก้ครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สามครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับหนึ่งครั้งที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกของเองครับที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้ทางโอซาซูน่ามานะที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนสามนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการชับมิตรทั้งสามนัดครับก็มีเปิดบ้านชนะทางโอลิมปิกลียงครับนะที่ หนึ่งศูนย์ บุกมาชนะทางวบบวกครับนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็บุกมาชนะทางกัมโปสเตราครับนะที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนหนึ่งนัดที่เสมอครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของเขาครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเด็กนะที่เขาบุกเสมอทางเรอัลโซซิดัดมาครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับเสียไปหนึ่งครั้งแล้วก็เจ้าไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะมาครับเราก็ดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับนะของทางเซลตาวิโก้มาครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้สองครั้งครับเสมอไปหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งด้วยกันครับนัดล่าสุดของเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองนะที่เขาเปิดบ้านแพ้ทางโอซาซูน่ามาครับที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสองครั้งครับก็เสียไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับหน้าของทางเซลตาวิโก้ครับค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาครับในชั่วโมงนี้นะยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ครับมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานนะครับหน้าของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างเรอัลมาดริดครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สามครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งด้วยกันครับสองครั้งที่เขาแพ้ครับนะก็เป็นด้านของบอลรายการชับมิตรทั้งสองนัดครับก็มีแพ้ทางบาร์เซโลนานะที่สามประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็แพ้ทางยูเวนตุสนะที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนสามนัดที่เขาชนะครับนะก็มีหนึ่งนัดนะครับเป็นด้านของบอลรายการกระชับมิตรนะครับที่เขาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับและอีกสองนัดที่เขาชนะครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกทั้งสองนัดครับก็มีบุกมาชนะทางแอตเลติกบิลเบาครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับและอีกหนึ่งนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของเขาครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองนะที่พวกเขาบุกชนะทางอัลเมเรียได้ครับที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดทุกการครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับแล้วก็เสียไปสองครั้งด้วยกันนะมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนนะครับหน้าของทางเรอัลมาดริดกันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สามครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งด้วยกันครับในล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับก็เป็นด้านของเกมลีกของเองนะที่เขาบุกไปชนะทางแอลเวเรียได้ครับที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสามนัดติดต่อกันเลยนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับหน้าของทางเรอัลมาดริดครับก็ค่อนข้างดีขึ้นมาเรื่อยๆนะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในชั่วโมงนี้ครับก็ถือว่าไว้ใจได้อยู่นะ นะครับแล้วก็ดูด้านของอันดับตารางคะแนนกันบ้างครับตอนนี้ทางเจ้าบ้านอย่างเซลตาวีโก้ครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบหกเลยครับนะแข่งไปสองนัดครับก็เสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งนัดครับได้มาหนึ่งประตูนะเสียไปสามประตูมีหนึ่งคะแนนครับส่วนด้านของเรอัลมาดริดครับพวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งครับนะแข่งไปสองนัดครับก็ชนะไปสองนัดนะได้มาห้าประตูครับเสียเพียงหนึ่งประตูมีหกคะแนนนะครับมาครับเราก็มาดูด้านของความพร้อมครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับกันเลยทางเจ้าบ้านครับอย่างเซลตาวีโก้ครับวันนี้พวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสองคนครับนะก็มีด้านของกอนซาโปปาเซนเซียครับนะกับกาเลสเปเรสนะครับนะที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านของเรอัลมาดริดนะครับนะพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึงห้าคนครับตัวหลักก็เป็นด้านของเอแดมีเตาครับนะก็มีทางด้านของเฟรันเมนดี้ครับก็ทีโบคูตัวนะที่มีการบาดเจ็บจะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นของทั้งสองทีมนะครับนะที่คาดว่าจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ได้ทางเจ้าบ้านครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างราฟาเอลเบลิเตสเลยครับนะเตรียมจัดระบบเอาแบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นด้านของวิลล่าครับส่วนด้านของแบ็กโฟร์นี่ครับนะทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของซันเชสครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของมินเกซ่านะคู่สแบ็กวันนี้ครับนะเป็นด้านของไอโดครับจากคู่กับสตาร์เฟสครับส่วนด้านแดนกลางสี่ตัวนี้ครับนะทางซ้ายสุดนะครับเป็นด้านของโจนาธานแบมบานะครับนะส่วนทางขวาสุดนะครับเป็นด้านของเดลาตาเลนะครับนะส่วนแดนกลางสองตัวครับเป็นด้านของแบมรานครับจับคู่กับทาเปียนะส่วนสองหน้านี้ครับนะจะใช้ทางด้านของลาเซนครับจับคู่กับอัสปาร์นะครับนะเป็นสองหน้าตัวเก่งครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างคาร์โลอันเชลติครับนะเตรียมจัดระบบแบบ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับนะผู้รักษาประตูครับจะเป็นด้านของเกป้าลิซาบาลากาครับนะส่วนด้านของแบ็กโฟนี่ครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของกาวาคาวครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของกาเซียนะคู่สแบ็กครับเป็นด้านของลิเกอร์ครับจับคู่กับอาราบาครับส่วนทางด้านแดนกลางตัวรับหนึ่งตัวนี้ครับนะเป็นด้านของชูอาเมนี่ครับส่วนสามตัวรุกนี้ครับนะก็มีทางด้านของบาลเบเต้ครับมีคามาวินกานะอีกคนก็เป็นด้านของจูดเบลดิงแฮมครับส่วนสองกองหน้าวันนี้ครับน่าจะเป็นด้านของเลโก้ครับจับคู่กับวินีซูจูเนียร์ครับนะเป็นสองเก่งของทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเรคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะก็เป็นด้านของเรอัลมาดริดครับบุกไปต่อที่ครึ่งครบลูกครับราคาไหลลงหน้าอาจจะไหลถึงหนึ่งลูกนะครับส่วนทางด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งครบสองครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ สี่จุดห้าสอง เท่านะราคาสองก็ให้ทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า เท่าครับก็ต้องบอกว่าเรทราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมานะทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางเรอัลมาดริดครับจะชนะนะสูงกว่าเกือบสามเท่าด้วยกันเลยครับวันนี้ครับนะทางเชลตาวิโก้ครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับนะส่วนด้านของผลงานครับนะของทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีกันเลยนะส่วนการลงทุนนะครับก็ต้องบอกว่าทางเรอัลมาดริดครับนะจะดูดีกว่าเล็กน้อยเท่านั้นครับแต่วันนี้ครับนะที่ทางเรอัลมาดริดครับจะได้เปรียบสุดๆนะครับนะคือทางด้านของ line up นักเตะครับต้องบอกว่าทาง line up นักเตะของทางเรอัลมาดริดนะค่อนข้างมีความเร็วสูงทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสองกองหน้าอย่างโรยโก้กับวินิซิอุสจูเนียร์ครับนะตอนนี้ก็มีทางด้านของจูดเบลลิงแฮมครับกำลังร่างทองด้วยครับก็สามารถทำประตูได้สองนัดแล้วนะครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางเรอัลมาดริดครับพวกเขาเหนือกว่าทุกมุมนะครับนะ บวกกับ head to head ที่เจอกันใน สิบ ครั้งหลังสุดครับทางเรอัลมาดริดนะครับนะพวกเขาก็ไม่เคยแพ้ทางเซลตาวิโก้เลยครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง เก้า นัดครับแล้วก็เสมอกันมาที่ หนึ่ง นัดนะแถมในการลงทุนของพวกเขาครับที่เจอกันนะครับใน ห้า ครั้งหลังสุดนะครับนะทางเรอัลมาดริดครับก็สามารถทำเงินได้ถึง ห้า นัดติดต่อครับที่พบกันนะดูแล้ววันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเซลตาวิโก้ครับค่อนข้างรอดยากแน่นอนครับวันนี้ผมคิดว่าครับเม็ดแรกมาแน่ครับเราแค่เม็ดสองเท่านั้นครับวันนี้ครับขอตอบทางด้านของเรอัลมาดริดครับที่ราคาที่เครื่องครบลูกครับฟันธงก็จบกันไปแล้วครับนะสามคู่ครับที่ทางซูแมวเอามาฝากสำหรับทุกคนนะครับนะสำหรับใครครับที่อยากได้ตัวเต็ง วี พี ของทางซูแมวครับว่าวันนี้นะครับทางซูแมวจะให้เน้นไปทางคู่ไหนครับก็อย่าลืมเข้ามาขอกันในกลุ่ม วี พี ครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากกันไปครับทางซูแมวก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางซูแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ